ในวันนี้ท่านประธานนะคะ ขอแนะนำตัวท่านประธาน ที่มาแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ท่านนายนิคมอุไรรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังค่ะ ท่านที่สองนะคะ นายเจตแก้วยศกุลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังค่ะ ท่านที่สามนะคะ นายยงยุทธวิบูลพันธ์ ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังค่ะ นายยงยุทธวิบูลพันธ์เป็นผู้แถลงค่ะ
อ่าท่านผู้ร่วมเข้างาน แถลงข่าว
ปลัดนายเจตแก้วยศกุลนะคะ คุยเรื่องโครงการเดินวิ่งรักทุ่งหวังครั้งที่หนึ่งที่สองประจำปีสองห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุก ช่องทุกแขนงนะครับนะ ผู้จัดการงานทิพย์นะครับและก็ เพื่อนๆนะครับ นักปั่นทุกท่านนะครับตรงนี้คือจุดพักนักปั่นนะครับและก็นักวิ่งทุกๆท่านนะครับให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับเทสรันนะครับทราบข่าวว่าวันนี้ ตรงกันหลายงานด้วยซ้ำไปนะครับ หลายท่านนะครับเลือกทุ่งหวังมามา
ต่อไปนะคะขอเชิญท่านนายกนายนิคมอุไรรัตน์นะคะพูดเรื่องการโครงการจัดงานประจำปีของดีตำบลทุ่งหวังค่ะประจำปีสองห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับ ก็ขอสวัสดี สื่อมวลชนนะครับทุกท่าน ผู้เข้าร่วมงานแถลงข่าวท่านผู้การ อาทิตย์นะครับประธานศูนย์กีฬานะครับคณะผู้บริหารและก็ พี่พี่ น้องๆนะครับเพื่อน นัก ปั่นนักวิ่งนะครับทุกๆท่านนะครับให้ชาวบ้านมาร่วม ในพื้นที่จะเน้นในพื้นที่ให้มากนะครับและก็ให้ นักวิ่งเพื่อนๆที่รักจากต่างพื้นที่นะครับต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับให้เข้ามา ร่วมกิจกรรมตรงนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ตำบลทุ่งหวังนะครับว่าในตำบลทุ่งหวังของเรามีความเป็น พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับมาเที่ยวงานของดีรักทุ่งหวังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับและก็มีการบริการเกี่ยวกับการดูแล ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมการ ซ่อมรถจักรยานต่างๆนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมากมายนะครับอยากเชิญชวนแล้วภาคกลางคืนก็มีการแสดงนะครับอของศิลปินต่างๆวนเวียนกันขึ้นเวทีและมีกิจกรรมอของ เด็กๆนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับผู้สูงอายุอสมนะครับได้นำมาบรรจุเอาไว้บนเวทีของงานของดีรักทุ่งหวังประจำทุกปีนะครับซึ่งจะจัดในช่วง วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับซึ่งวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ทางผมนะครับและคณะผู้บริหารและก็อบต.ทุ่งหวังนะครับได้จัดลงในช่วงสิงหาคมสาเหตุหรือว่าเป้าหมายก็คือเราได้แสดงความจงรักภักดีนะครับมาร่วมกันร้องเพลงเฉลิมพระเกียรตินะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ราชชนนีนะครับในคืนวันที่ สิบสอง ซึ่งมีองค์กรภาคประชาชนและหน่วยงานข้าราชการในตำบลทุ่งหวังนะครับจะร่วมกันขึ้น ไปแสดงความจงรักภักดีบนเวทีณ ลานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับ
ยินดีต้อนรับท่านนายประทีปแก้วประสิทธิ์นะคะผู้จัดการบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะคะซึ่งท่านได้เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมเรามาทุกปีอะค่ะในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะขอให้ท่านกล่าวสักนิดนึงค่ะ
ครับกราบเรียนท่านนายกท่านปลัดแล้วก็ท่านผอนะครับแล้วก็ พี่น้องนักปั่นแล้วก็ สายวิ่งแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมเองนะครับในนามของบริษัทอาทิตย์จำกัดมหาชนนะครับก็มาร่วมกันทุกๆปีนะครับซึ่ง <laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราผมเห็นแล้วเนี่ยเป็นเมืองเพราะว่าทุ่งหวังเป็นเมืองมีเสน่ห์นะครับมีหนุ่มหล่อสาวสวยเยอะมากนะครับก็ก็เห็นได้สัมผัสด้วยตนเองนะครับมีผลไม้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งเราผมเองในนามของบริษัทอาทิตย์จำกัดมหาชนนะครับที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหวังได้จัดกิจกรรมขึ้นมายินดีที่สนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับซึ่งซึ่งรับรองว่าวันนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน กีฬาการวิ่งหรือว่างานเทศกาลนะครับ คือผมเองก็แน่นอนครับว่าต้องเสิร์ฟความสดชื่นให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานและก็ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยขอยืนยันครับว่าเรายินดีที่สนับสนุนอย่างเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราขอร่วมเชิญทุกท่านนะคะเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ